อืมมันผิดตรงไหนวะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวหนึ่งเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด เจ็ดไม่มี หกแปดเก้าสิบ เจ็ดไม่มีเจ็ดเจ็ดหาย ไม่มีเจ็ดตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก แปดเก้าสิบ หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก แปดเก้าสิบ มีสายไฟอยู่เก้าเส้นตรงนี้นะ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส หนึ่ง เอส สอง อันนี้ S เอส ที เอส แอล ที อันนี้ เอส แอล ยู อันนี้ไอ อุณหภูมิเกียร์ มีแค่นี้เองสายไฟมัน นี่ก็ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส ที เอส แอล ที เอส แอล ยู มีสามอัน เอ้ยผิดตรงไหนวะ วัดไอ้นี่ดิ ตำราผิดหรอ เอส หนึ่ง กับดินเลย เอส หนึ่ง ขั้วที่ห้ากับสายดินต้องได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดโอห์ม ขั้วที่ห้ากับสายดินนะหนึ่งสองสามสี่ห้าขั้วที่ห้ากับดินนี่อันนี้ดิน นี่ขั้วที่ห้านะ อันนั้น อ้าว ได้สิบสองจุดแปดโอห์ม ค่ามันเท่าไหร่ค่ามันคือ สิบห้าโอห์ม สองจุดห้าโอห์มก็ถูกต้องแล้วเนี่ย